เรื่องย่อเพื่อนแพง ไอ้ลอ ลูกชายคนเดียวของเสือเทิด เสือกลับใจที่หวังใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุขที่ทุ่งบ้านสร้าง ไอ้ลอช่วยชีวิตอีแพงที่กำลังจมน้ำตาย โดยที่นางเพื่อน พี่สาวของอีแพงได้แต่ยืนร้องโหวกเหวกไม่ยอมช่วย นางเพื่อนกับอีแพงเป็นลูกสาวของพิษ เพื่อนสนิทเสือเทิด แต่เสือเทิดกลับถูกตำรวจตามเจอและยิงตายต่อหน้าไอ้ลอที่เพิ่งรู้ว่าพ่อเป็นโจร ก่อนตายเสือเทิดให้ไอ้ลอสาบานกับพระที่ห้อยคอว่าจะเป็นคนดีไม่ผิดศีล ไอ้ลอยึดมั่นคำสาบานของพ่อและขอตายอย่างทรมานถ้าผิดคำสาบานใดๆต่อหน้าพระองค์นี้ ขณะที่อีแพงรู้สึกติดหนี้บุญคุณชีวิตพี่ลอและคอยตามติดเป็นเงาพี่ลอตลอด ซึ่งไอ้ลอก็ช่วยดูแลอีแพงและเห็นใจมันทุกครั้งที่พ่อกับพี่ด่าทอ เหตุเพราะพ่อกับพี่โทษว่าอีแพงเป็นเสนียด ที่ทำให้แม่ตายตั้งแต่แรกคลอด สิบปีผ่านไปไอ้ลอกับนางเพื่อนโตเป็นหนุ่มสาวและรักชอบพอกันอย่างที่ชาวบ้านสร้างทุกคนเห็นดีเห็นงาม แต่ก่อนถึงวันมั่นตามฤกษ์เสือมิ่งลูกน้องเก่าของเสือเทิดหนีคดีมาที่บ้านสร้างและต้องการพาตัวไอ้ลอไปอยู่ด้วย เรื่องรู้ไปถึงไอ้วีระ ลูกชายนายประจวบเจ้าของโรงสีใหญ่ในอำเภอ ที่เขม่นพยายามแย่งนางเพื่อนมาจากไอ้ลอมาตลอด ไอ้วีระวางแผนทำให้ชาวบ้านคิดว่าไอ้ลอเป็นพวกเดียวกับโจร เพื่อไล่ไอ้ลอไปให้พ้น ในขณะที่นางเพื่อนก็ได้พบกับแรม ลูกสาวครูแสงที่ถูกส่งไปเรียนนาฏศิลป์ในพระนคร แต่ไปทำตัวมั่วผู้ชายและเห็นแก่ตัวอย่างไร้กาจ แรมพยายามชักชวนนางเพื่อนให้ไปพระนครด้วยกัน เพราะอยากเอาไปขายเข้าซ่องแต่อีแพงรู้เข้าจึงฟ้องครูแสง นางแรมเผาบ้านตัวเองแล้วหนีไปทำร้ายนางเพื่อนจนสลบ และพาไปพระนครด้วยกัน ส่วนไอ้ลอต้องไปตามล่าเสือมิ่งเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและพิสูจน์ความจริงว่าไอ้วีระอยู่เบื้องหลัง วีระถูกไอ้ลอเล่นงานบาดเจ็บสาหัสกลายเป็นเสือลำบากหนีหายไป ไอ้ลอได้รับบาดเจ็บสาหัสและมีไข้ป่าแทรกซ้อนจนทุกคนคิดว่าไอ้ลอต้องตายแน่ๆมีแต่อีแพงที่ดูแลใกล้ชิดหวังว่าพี่ลอที่มันแอบรักมาตลอดจะปลอดภัย ทั้งๆที่รู้ว่ารักของมันเป็นไปไม่ได้เพราะพี่ลอรักพี่สาวตัวเอง และอีแพงก็ไม่คิด จะแย่งคนรักของพี่ โชคดีที่โฉมฉายน้าสาวของอีแพงซึ่งไปร่ำรวยอยู่พระนคร มาไหว้ศพพี่สาวพอดี จึงมีน้ำใจช่วยพาไอ้ลอไปรักษาตัวที่พระนคร กระทั่งไอ้ลอรอดตายและกำลังจะไปช่วยนางเพื่อนจากซ่อง แต่คนที่ช่วยนางเพื่อนได้ก่อนคือคุณมานพ ทนายหนุ่มนักเรียนนอกหัวก้าวหน้าลูกชายเจ้าคุณรัฐ นางเพื่อนประทับใจคุณมานพที่ทั้งหล่อและเป็นสุภาพบุรุษ จนทำให้หลงลืมความรักซื่อๆของไอ้ลอและตัดสินใจทิ้งไอ้ลอไป รับคำขอแต่งงานของคุณมานพแทน อีแพงด่าพี่สาวที่รักเผื่อเลือกทั้งๆที่พี่เพื่อนกับพี่ลอสาบานรักกันต่อหน้าพระที่ห้อยคอพี่ลอแล้ว แต่นางเพื่อนก็ไม่สนใจใยดียังคงเลือกที่จะแต่งงานกับคุณมานพ ไอ้ลอทำได้ก็แค่หอบหัวใจช้ำรักกลับมาบ้านสร้าง ด้วยความสงสารในคืนที่ฝนตกกระหน่ำ อีแพงไปดูแลพี่ลอและได้สารภาพความในใจที่มันแอบรักพี่ลอมาตั้งแต่เด็ก ความรักของอีแพงที่ซื่อบริสุทธิ์ทำให้ไอ้ลอเผลอใจได้เสียกับอีแพง นางเพื่อนหลงว่าตัวเองโชคดีที่จะได้แต่งงานกับคุณมานพ แต่มารู้ความจริงว่าเขาเห็นมันเป็นแค่ของเล่น เพราะยังมีโสภีนักร้องสาวสวยตัวแสบอีกคนที่ตามมาราวีเอาเรื่อง พยายามแย่งคุณมานพคืน ส่วนนางแรมก็ตามมาหาทางแก้แค้นที่ทำให้ตัวเองตกต่ำ นางเพื่อนยุยงให้เมียหลวงของผู้ชายที่แรมไปยุ่งด้วยยิงแรมตายต่อหน้าต่อตาอย่างเลือดเย็น มานพรู้เรื่องนี้เข้าจึงใช้เป็นข้ออ้างเลิกกับนางเพื่อน เมื่อไม่เหลือใครให้พึ่งพิงอีก จึงต้องบากหน้ากลับ ร้องห่มร้องไห้ขอพี่ลอยกโทษให้ อีแพงสงสารพี่สาวจึงขอให้พี่ลอกลับไปคืนดีกับพี่ โดยไม่ยอมบอกเรื่องที่ตัวเองกำลังตั้งท้องกับพี่ลอได้สามเดือนแล้ว ขณะนั้นเองไอ้วีระที่หนีไปเป็นเสือร้ายซ่องสุมกำลังจนชื่อเสียงกระฉ่อน ได้วางแผนกลับมาบ้านสร้างเพื่อแก้แค้นไอ้ลอที่ฝากรอยแผลไว้บนหน้า มันได้โอกาสดีลงมือขณะที่ไอ้ลอต้องเอาควายไปเลี้ยงที่ดอนเพื่อหนีน้ำท่วมหลายเดือน ขณะที่อาการท้องของอีแพงเริ่มปิดไม่มิดจนพ่อกับพี่สงสัยใครเป็นพ่อเด็กในท้องแต่อีแพงก็ไม่ยอมปริปากพูดความจริงทำให้ไอ้เรืองลูกชายครูแสงซึ่งแอบชอบอีแพงมาตลอดอดสงสารไม่ได้ที่ต้องเห็นอีแพงโดนชาวบ้านรุมประณามและโดนพ่อตบตี ไอ้เรืองจึงป่าวประกาศว่ามันคือผัวของอีแพงและพร้อมแต่งงานกับอีแพงทันที ไอ้ลอที่กำลังเลี้ยงควายอยู่ที่ดอนถูกเสือวีระดักเล่นงานแต่ก็สามารถเอาตัวรอดและช่วยตำรวจจับเสือวีระเข้าตารางได้ ไอ้ลอได้ยินข่าวเรื่องไอ้เรืองจะแต่งงานกับอีแพงก็รีบกลับบ้านสร้าง แต่อีแพงเกิดทะเลาะกับนางเพื่อนที่ไม่เชื่อว่าไอ้เรืองเป็นพ่อเด็ก อีแพงยืนกรานไม่ยอมบอกว่าใครคือพ่อเด็กและเดินหนีพี่สาว ด้วยความโกรธจนขาดสตินางเพื่อนไม่ยอมเตือนอีแพงเรื่องบันไดที่กำลังพัง อีแพงจึงพลัดตกบันไดและต้องคลอดก่อนกำหนด ลูกอีแพงคลอดออกมาได้แค่ไม่กี่วันก็ตาย อาการของอีแพงเองก็ไม่มีแววว่าจะรอด แต่อีแพงก็เฝ้ารอพี่ลอกลับมา จนเมื่อได้พบหน้าพี่ลออีกครั้ง อีแพงก็ตายในอ้อมกอดพี่ลอที่มันรักอย่างซื่อบริสุทธิ์ เมื่อหัวใจเปลี่ยนไม่เป็นไปตามคำสาบานต่อหน้าสร้อยพระของพ่อที่เคยลั่นวาจาไว้ ชะตาชีวิตของหนุ่มบ้านทุ่งที่ยึดมั่นในรักแท้ จะมีทางเลือกเหลือเพียงกี่ทางกับหญิงอันเป็นที่รัก